ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนะคะ ในหน่วยนี้เราก็เรียนเนื้อหาจนครบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดของครั้งที่แล้วนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนทำท้ายบทเพื่อที่จะเป็นคะแนนเก็บนะคะ คุณครูก็ได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็เช็คคำตอบนะคะ ตามคุณครูไปได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ ในการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆนะคะ เราจะบอกเป็นกิโลกรัม กรัม ขีดได้นะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ดังนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง ขีด เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นการอ่านเครื่องชั่งและเขียนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ ในข้อนี้ก็จะมีรูปมาให้แล้วก็เข็มบอกน้ำหนักนะคะ ว่าชี้ตรงไหนเราก็ เขียนแสดงน้ำหนักของแต่ละอย่างที่เขากำหนดมาให้นะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะกำหนด ชั่งปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งชี้ ที่ ขีดที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นในการอ่านนะคะ เราจะ อ่านเป็นกิโลกรัมและขีด เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เข็มชี้ที่ขีดที่สอง เพราะฉะนั้นอ่าน อ่านน้ำหนักได้คือสองขีดนะคะ ปลาแห้งหนักสองขีดนะคะ คราวนี้ข้อที่สองนะคะ เป็นการชั่งแตงโมนะคะ เข็มเลยเลขหนึ่งไปแล้วนะคะ เราก็จะอ่านค่าเป็นหนึ่งกิโลกรัม เลยเลขหนึ่งไปกี่ขีดคะ อ่า เลยไปสามขีดนะคะ เพราะฉะนั้นแตงโมหนักหนึ่งกิโลกรัมสามขีดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง เขาบอกว่าเขียนเข็มของเครื่องชั่งแสดงน้ำหนักของสิ่งของ อ่า ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นการชั่งส้มนะคะ ส้มหนักห้าขีด เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องวาดเข็มชี้ที่ขีดที่ห้านะคะ ตามรูปเลยนะคะ เพราะว่า ห้าขีดยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราก็ชี้ที่ขีดที่ห้านะคะ ส้มหนักห้าขีด ต่อไปค่ะ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งหนักสามร้อยกรัมนะ สามร้อยกรัม เท่ากับกี่ขีดคะ สามร้อยกรัมเท่ากับสามขีด เพราะฉะนั้นเข็มที่เราจะวาดลงไปก็ต้องชี้ที่ขีดที่สามนะคะ ดังรูปเลยนะคะ ต่อไปในข้อที่สามนะคะ เป็นการหาคำตอบค่ะ กุ้งแห้งหนักสองขีด ปลาแห้งหนักหนึ่งขีด ทั้งสองอย่างหนักรวมกันกี่ขีด คำว่ารวมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะใช้วิธีบวกนะคะ ใช้วิธีบวก บวกกันนะคะ สองขีดบวกหนึ่งขีดนะคะ คำตอบก็จะได้เป็นทั้งสองอย่างหนักรวมกันสามขีดนะคะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ เป็นข้อที่สองค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักเช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกว่า พ่อค้าขายเนื้อวัว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ยังเหลือเนื้อวัวอีก ห้าสิบ กิโลกรัม เจ็ดขีด เดิมมีเนื้อวัวกี่กิโลกรัมกี่ขีด อ่า วิเคราะห์โจทย์ข้อนี้เลยนะคะ เขาต้องการทราบว่าก่อนที่พ่อค้าจะขายเนี่ย เขามีเนื้อวัวทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่า ก่อนที่จะขายก็ต้องเอาที่เหลือใช่ไหมคะ กับที่ขาย เอามาอะไรคะ เอามารวมกันถึงจะรู้ว่าก่อนที่ เดิมแล้วอ่ะ พ่อค้านะคะ มีเนื้อวัวเท่าไหร่นะคะ ข้อสองก็เลยกลายเป็นวิธีบวกนะคะ บวกกันนะคะ หน่วยที่เป็นกิโลกรัมบวกกันนะคะ หน่วยที่เป็นขีดมีเจ็ดขีดนะคะ เพราะนั้นเอาหน่วยที่เป็นกิโลกรัมบวกกัน หนึ่งร้อยยี่สิบบวกห้าสิบ ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็หน่วยที่เป็นขีดก็คือเจ็ดขีดนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบเดิมมีเนื้อวัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม เจ็ดขีดนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ อ้อยมีน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัม เจ็ดร้อยกรัม และมีน้ำหนักมากกว่าหวาน หนึ่ง กิโลกรัม สองขีด หวานมีน้ำหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัม อ่า เขาถามเป็นกิโลกรัมเป็นกรัมนะคะ เราต้องตอบให้ถูกนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาถามเป็นกิโลกรัม เป็นกรัม เราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยนะคะ จากขีดให้เป็นกรัมก่อนนะคะ สองขีดเท่ากับสองร้อยกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรนักเรียนมาดูนะคะ อ้อยมีน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัม เจ็ดร้อย กรัม และมีน้ำหนักมากกว่าหวาน แสดงว่า อ้อยมีน้ำหนักมากกว่าหวาน หวานจะมีน้ำหนักที่น้อยกว่า แล้วเขาถามน้ำหนักของหวานนะคะ หวานมีน้ำหนักที่น้อยกว่าอ้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีลบนั่นเองนะคะ หน่วยที่เป็นกรัม ลบหน่วยที่เป็นกรัม หน่วยที่เป็นกิโลกรัม ลบหน่วยที่เป็นกิโลกรัมนะคะ เจ็ดร้อย กรัม ลบสองขีด สองขีดก็คือสองร้อยกรัม เจ็ดร้อย กรัม ลบสองร้อย กรัม เหลือห้าร้อย กรัมนะคะ หน่วยที่เป็นกิโลค่ะ สามสิบ กิโลกรัม ลบออกหนึ่งกิโลกรัม เหลือยี่สิบเก้า กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหวานมีน้ำหนัก ยี่สิบเก้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัมนั่นเองนะคะ อ่า ถัดมาค่ะ เป็นการพิจารณารูปแล้วเติมคำตอบนะคะ จะมีลูกหมีตัวที่หนึ่ง หนัก หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีด ลูกหมีตัวที่สองหนักห้าขีด ลูกหมีตัวที่สามหนักเก้าร้อยกรัม ลูกหมีตัวที่สี่หนัก เจ็ดขีดนะคะ น้ำหนักของลูกหมีแต่ละตัวนะคะ จะมีน้ำหนักหน่วยของน้ำหนักจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีทั้งกรัม มีทั้งขีด มีทั้งกิโลกรัมนะคะ เวลาเราจะเปรียบเทียบเราก็ต้องดูหน่วยด้วยนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งค่ะ เรามาตอบคำถามกันเลย ลูกหมีตัวที่หนักที่สุดมีน้ำหนักเท่าไหร่ อ่า สังเกตว่าตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมเลย เพราะฉะนั้นตัวที่หนักที่สุดก็จะเป็นลูกหมีตัวที่หนึ่งนะคะ หนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดนะคะ ข้อที่สองค่ะ ลูกหมีตัวใดมีน้ำหนักน้อยที่สุด น้ำหนักน้อยที่สุดนะคะ อ่า อันนึงมีเจ็ด มีห้าขีดนะคะ ตัวที่สอง ห้าขีด ตัวที่สามเนี่ย เก้าร้อยกรัมก็คือเก้าขีดนะคะ ตัวที่สี่ก็คือ เจ็ดขีด เพราะฉะนั้นน้อยที่สุดก็จะเป็นลูกหมีตัวที่สองนั่นเองนะคะ ข้อที่สามค่ะ ลูกหมีตัวที่สี่มีน้ำหนักมากกว่าลูกหมีตัวที่สองเท่าไหร่ ตัวที่สี่มากกว่าตัวที่สองเท่าไหร่ ห้าขีด กับเจ็ดขีดต่างกันอยู่สองขีดนะคะ ข้อที่สามตอบสองขีดค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ลูกหมีตัวที่สามมีน้ำหนักน้อยกว่าลูกหมีตัวที่หนึ่งเท่าไหร่ ตัวที่สามน้ำหนักน้อยกว่าตัวที่หนึ่งเท่าไหร่ เก้าร้อยกรัมก็คือเก้าขีด ส่วนตัวที่หนึ่งนะคะ หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีด มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดกี่ เอ่อ สิบเอ็ดขีดนะคะ เพราะนั้นต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดขีดกับเก้าขีด ต่างกันอยู่สามขีดนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครตอบหน่วยเป็นกรัมมาก็ถูกนะคะ สามขีดก็คือสามร้อยกรัมนะคะ นักเรียนค่ะ ต่อไปในข้อที่ห้านะคะ ลูกหมีทั้งสี่ตัวหนักรวมกันเท่าไหร่ เราก็เอาน้ำหนักของลูกหมีทั้งสี่ตัวมารวมกันนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือสามกิโลกรัมสองขีด หรือใครจะตอบเป็นสามกิโลกรัมสองร้อยกรัมก็ถูกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือเฉลยทั้งหมดของท้ายบทที่ห้าในเรื่องของน้ำหนักนะคะ เช็คคำตอบดูแล้วถูกกันทุกข้อไหมเอ่ยนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ เมื่อจบเรื่องนี้แล้ว เรื่องถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการคูณนะคะ ในเรื่องของการคูณเดี๋ยวคุณครูจะ มาอธิบายแล้วก็สอนนักเรียนในคลิปถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอฝากนะคะ ให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณมานะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ในการคูณในเรื่องของการคูณจะใช้สูตรคูณในการท่องสูตรคูณเยอะหน่อยนะคะ เพราะนั้นนักเรียนฝึกบ่อยๆจะได้จำได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ